สีมงคลของเดือนนี้นะครับผมก็จริงๆในแต่แต่ละราศีนะครับเดี๋ยวจะบอกเป็นแต่ละราศีเลยนะครับต้องบอกว่ามันจะไม่เหมือนกับตามวันนะเพราะว่าตามวันเนี่ยจะต้องใช้ทักษะดูนะครับแต่ถ้าเป็นของตามราศีเราใช้เรายึดสีประเภทนี้นะครับ ราศีแรกคือราศีมังกรนะครับสีมงคลที่จะช่วยในเรื่องเงินของราศีมังกรนะครับคือสีดำกับสีม่วงนะครับราศีมังกรจะช่วยเรื่องเงินนะครับแล้วก็สีที่เกี่ยวกับโชคลาภของราศีมังกรคือสีฟ้ากับสีชมพูนะครับ ต่อไปราศีกุมนะครับผม สีที่จะช่วยในเรื่องการเงินเนี่ยคือสีส้มนะครับของของราศีกุมแล้วก็สีที่ช่วยเรื่องการงานคือสีชมพูนะครับ โชคลาภนะครับผมคือสีส้มเหมือนกันแล้วก็สีฟ้านะครับสำหรับราศีกุมราศีเมษสีที่ช่วยในเรื่องการงานคือสีม่วงดำนะครับ ส่วนสีที่เป็นการเงินนะครับเสริมการเงินคือสีฟ้านะครับ แล้วก็โชคลาภก็คือม่วงดำอ่า ต่อไปราศีมีนนะครับผมเรื่องสีนะครับ การเงินนะครับสีชมพูนะครับสำหรับราศีมีนเสริมให้ปังขึ้นนะครับการงานขอเป็นสีส้มนะครับเสริมการงานให้ปังยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องโชคลาภนะครับเป็นสีม่วงกับสีดำนะครับราศีมีนนะฮะ ราศีพฤษภนะครับสีที่ช่วยในเรื่องการเงินคือสีเขียวนะครับ เขียวเสริมทรัพย์เขาเรียกเขียวเหนียวทรัพย์เนาะให้กับราศีพฤษภ แล้วก็เสริมในเรื่องการงานคือเป็นสีดำกับสีม่วงนะครับเสริมโชคลาภคือสีส้มนะครับ ราศีมิถุนนะครับสีมงคลที่ช่วยในเรื่องการงานคือสีส้มนะครับสีมงคลในเรื่องการเงินคือสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีที่เสริมในเรื่องของโชคลาภคือสีชมพูและสีฟ้านะครับอันนี้ของมิถุน ราศีกรกฎนะครับสีมงคลนะครับของราศีกรกฎคือในในเสริมในเรื่องการงานนะครับผมคือสีชมพูนะครับ เสริมโชคลาภคือสีฟ้านะครับ เสริมการเงินนะครับคือสีแดงนะครับของชาวราศีกรกฎ ต่อไปราศีสิงห์นะครับผมเสริมการเงินคือสีเขียวนะครับ เสริมการงานคือสีฟ้านะครับ เสริมโชคลาภคือสีเขียวเช่นกันนะครับ ต่อไปราศีกันนะครับผมเสริมการเงินคือสีฟ้านะครับ เสริมการงานคือสีเขียวนะครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของโชคลาภคือสีเหลืองนะครับ ต่อไปราศีธนูนะครับเสริมการงานคือสีเขียวครับ เสริมเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีธนูคือสีม่วงหรือสีดำนะครับ แล้วก็เสริมโชคลาภคือสีฟ้านะครับ ราศีพิจิกนะครับผมเสริมการเงินคือสีแสดนะครับ เสริมการงานนะครับคือสีแดงนะครับ โชคลาภของชาวราศีพิจิกคือสีเขียวนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับคำทำนายนะครับของเดือนพฤษภาคมนะครับ